ครับมาชุมพรนอนเต็นท์ที่ไหนดีนะครับ วันนี้พาพวกเรามาอยู่ที่ผาแดงนะครับ อยู่ตำบลปากน้ำชุมพรอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ ที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่สามารถที่จะกางเต็นท์วิวสวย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 จริง ๆ นะครับ บอกได้เลยว่าวิวสวยมากที่สุดเลยนะครับ ผมเคยมาเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ติดใจเลยมาอีกนะครับ แล้ว ตอนนี้พี่เขาเปิดเป็นลานกางเต็นท์แล้วนะครับมีบริการให้พวกเรามากางเต็นท์มีอาหารบริการนะครับ อาหารง่ายๆนะเช่นส้มตำก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบเนี้ยอาหารง่ายๆ มาบริการนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ของพี่ไว้คือพี่พีนี่เคยทำงานกับผม แล้วก็ท่านก็ลาออกแล้วก็มาอยู่กับชีวิตแบบเนี้ยมาอยู่กับธรรมชาติ ดูแล้วน่าอิจฉามากๆนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยว จะมีพรรคพวกตามมาอีกสักประมาณสัก10 กว่าคนนะครับ จะมาลงเต็นท์นอนแถวเนี้ย ผมมาตั้งแต่เมื่อคืนผมก็เลยยึด ข้างบนก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะ ยังไงยึดหัวหาดไว้ก่อน <laughs> ยึดหัวหาดไว้ก่อนนะครับ ก็ ที่นี่นะครับบริการให้กางเต็นท์นะครับ ให้กางเต็นท์ก็คือพี่พีเนี่ยเปิดบริการให้กางเต็นท์เมื่อก่อนเนี่ยเขารับแต่พรรคพวกเพื่อนฝูงกัน แต่ตอนนี้เปิดให้กางเต็นท์ ถ้าเอาเต็นท์มาเองเนี่ยมาลงเต็นท์ปุ๊บเนี่ย200 บาท 200 บาทแค่นั้นครับ มาดูบรรยากาศดิ โอ้โหโคตรฟินเลยนะครับ บรรยากาศที่ผาแดงนี่โคตรฟินมากๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ถ้าสมมติมาแต่ตัวมาเอาเต็นท์ที่นี่ 400 บาท 400 บาทมีอะไรบ้าง มีเต็นท์มีที่นอน มีผ้าห่ม มีหมอน เรียบร้อยหมดนะครับ แล้วก็สั่งอาหารได้หรือเอาอาหารมาทำกินได้นะครับ มานั่งกันสบายๆชิลๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็รับได้ประมาณสัก ถ้ากรุ๊ปหนึ่งถ้าเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆ ก็ประมาณสัก25 คนนะครับ 25 คน ลงเต็นท์สัก10 กว่าหลังนี่สบายเลยนะครับ สบายมากๆ เดี๋ยว ผมจะพาตอนที่พรรคพวกมาลงเต็นท์ด้วย จะให้เห็นบรรยากาศว่าบรรยากาศการลงเต็นท์เป็นยังไงนะครับ อะไรอีก อ๋อ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนผมไลฟ์สดเมื่อประมาณสัก4 ทุ่มได้นะครับ ก็มีคนเข้ามา มี เพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากให้หาวัตถุดิบมาทำอาหาร แต่ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ในรอบนี้ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากัน รอบนี้นะครับ ขอโทษจริงๆ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นหน้ามรสุมเนี่ยฟังเสียงลมดู ลมนี่เยอะมากนะครับ ก็เลย หน้ามรสุมแล้วไอ้ น้ำมันขึ้นถึงตลิ่งอะครับถึงฝั่งอะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงนะครับ จริงๆมันจะมีหอยพวกหอยกีบหมูพวกหอย จริงๆเขาไม่ได้เรียกหอยกีบหมูหรอกแต่ผมเรียกให้สุภาพสักหน่อยหนึ่งนะครับเผื่อเด็กๆได้ดูนะครับเขาเรียกหอย หมูนะครับ แล้วก็ มีหอยสาว นะครับหอยตาวัว หอยอะไรอีกสารพัดหอยครับสามารถที่จะเอามาทำอาหารหรือมาปรุงมาต้ม จิ้มน้ำจิ้ม เอามาทำก้อยทำลาบได้นะครับหอยพวกนี้หอยทะเลนะหอยทะเลแต่สามารถที่จะเอามาทำลาบได้ผมจำได้แล้ววันนั้นที่ผมไปที่แหลมแท่นว่าเขาส่องไฟช่วงน้ำแห้งนี่เพื่ออะไรผมว่าสงสัยต้องหาหอยพวกนี้แน่นอนเลย คือเป้าหมายต้องเป็นหอยพวกนี้แน่นอนเลยนะครับในความคิดของผมนะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆตอนนี้ผมนั่งสบายๆ ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ โยโย่หมอสุดินหมอสุดินอยู่ที่ผาแดงโย่วิวสวยมากวิวสวยมากที่ผาแดงหมอสุดินหมอสุดินโยโยโย
ตะวัน ตะวัน
เอาสัก3 ล็อตนะพี่ เอาสัก3 ล็อตนะ
โอ้ยสองรถโม
<laughs>